สวัสดีค่ะ พบกับ gauyssoraya นะคะ วันนี้มาในส่วนของกิฟฟารีนค่ะ ต้องบอกก่อนว่า รู้จักกิฟฟารีนมาจากผู้แนะนำของดิฉันเองนะคะ นั่นก็คือคุณปวีณาสาสิงห์ ท่านระดับพาราไดซ์แล้วนะคะ ความประทับใจในกิฟฟารีนก็คือ 1. ราคาไม่แพงค่ะ สมัครสมาชิกแล้วยังมีประกันคุ้มครองด้วยนะคะ วันนี้จริงๆแล้วสินค้ากิฟฟารีนที่ใช้ส่วนตัวมีเยอะเลยค่ะ แต่วันนี้ที่ชอบและโดดเด่นมากนั่นก็คือแตนแตนตัวนี้นะคะ ดรามาติก ตัวนี้เป็นเนื้อครีมสูตรเข้มข้น เรียกว่าคุณประโยชน์ของเขาเนี่ยก็คือช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยวิตามิน B3 และทั้งนั้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีในเรื่องของการผ่อนคลายของใบหน้า ด้วยความเย็นสดชื่นจากแตงกวาค่ะ และก็นอกเหนือจากนั้นนะคะ ช่วยในด้านของความตึงกระชับของใบหน้าให้ผิวหน้าเราเปล่งปลั่ง เนื่องจากว่าในตัวครีมดรามาติกตัวนี้มีส่วนผสมของคอลลาเจนและมิลค์โปรตีนค่ะ การใช้ไม่ยากเลยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ดึกแล้ว มาแกะกัน บีบไปเลยค่ะ นี่นะคะ บีบไป เราจะมาล้างหน้ากันแล้วนะคะ นวดผ่อนคลายค่ะ เราก็จะแต้มไปที่หน้าผาก แก้ม จมูก และคางนะคะ จากนั้นนวดค่ะ เราจะนวดกันประมาณแบบนี้นะคะ เบาๆ ประมาณ 5 นาทีค่ะ ซึ่งจะทำให้ผิวหน้าของเราเนียนนุ่มเวลาเราล้างน้ำเปล่านะคะ ก็ถือว่าเป็นไลฟ์ เป็นคลิปแบบครั้งแรกเลยนะคะ ในชีวิตนี้ที่ gauyssoraya แบบคิดอยากจะทำแต่ไม่กล้าทำวันนี้ลงมือทำแล้วค่ะ
Wow!
เนื่องจากว่ากลุ่มของพี่ธมเรียกร้องมานะคะ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปล้างหน้ากัน ดึกแล้วนะคะ ผิวหน้าเป็นอะไรที่สำคัญมาก เขาบอกว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ ถูกไหมคะ แต่ first impression สิคะ ครั้งแรกก็คือใบหน้าถูกไหมคะ วันนี้เราก็มาดูกันสดๆ ดูกันนะคะว่า หลังจากนี้ผ่านไป 5 นาทีจะเป็นยังไง อย่างไรแล้วเดี๋ยว ขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ ค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ไปล้างหน้ามาแล้วค่ะ ยังไม่ได้เช็ดหน้านะคะ รู้สึกถึงความที่แบบเวลาเราเปิดก๊อกน้ำใช่ไหมคะ แล้วน้ำไหลลงแล้วเราก็เอาน้ำแบบชโลมชโลมล้างหน้านะคะ มันเย็นมากๆเลยค่ะ รู้สึกจริงๆค่ะว่าผิวเนียนนุ่ม แล้วก็ ผิวดีขึ้นนะคะ ดึกแล้วไปนอนกัน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันนะคะ พรุ่งนี้ตื่นมาขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ